เจ็ด เคล็ดลับทำงานให้มีสุข หนึ่ง ผ่อนคลายความเครียด ไม่ปล่อยให้เครียดสะสม ให้เวลาพักสมอง ทำกิจกรรมที่ชอบ ลดความเร่งรีบลง หายใจช้าๆ ฝึกผ่อนลมหายใจ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ สอง จัดสรรเวลาชีวิตให้สมดุล ตัดสินใจให้ชัดเจน ว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องใดก่อนหลัง เพื่อลดความวิตกกังวลที่ทำให้เกิดความเครียด สาม ทำงานด้วยใจรัก พยายามรักงานที่ตัวเองมี มองหาข้อดีของงานที่มีอยู่ มีความสุขในปัจจุบันให้ได้ แล้วค่อยๆหาโอกาสมองหางานที่ถูกใจต่อไป สี่ วางแผน งานที่สำเร็จตามกำหนดและมีคุณภาพ ต้องมีการวางแผน การแตกงานย่อย จัดลำดับความสำคัญ และกำหนดเป้าหมาย ห้า เอาใจใส่เพื่อนร่วมงาน มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้เกียรติยอมรับความคิดเห็นของกันและกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ย่อมเป็นบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงาน หก มองแง่บวก การทำงานมีโอกาสผิดพลาดได้เสมอ แม้วางแผนเป็นอย่างดี เมื่อเกิดขึ้นก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ และเชื่อมั่นว่ามีทางแก้ไข มีทางออก เจ็ด ให้อภัย หากงานผิดพลาดต้องตั้งสติ ควบคุมอารมณ์ เลี่ยงการตำหนิ ให้อภัยทั้งเพื่อนร่วมงาน และตนเอง ให้โอกาสตั้งต้นใหม่ เพื่อเดินงานต่อจนถึงเป้าหมาย